ทุกคนดูดิมันฉ่ำมาก อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องหนึ่งเองค่ะ โอนินึ่นต๊อกบกกีนึ่นมันนึ่นโยโย
อย่ายุ่งวันนี้ฉันเป็นแทฮุ
แกฟังฉันออกวะก็แกเป็นแทฮงแกต้องฟังภาษาเกาหลีออก
พูดมา
โอนินึ่นต๊อกบกกีนึ่นมันนึ่นโยโย
วันนี้อาจุม่านะครับจะทำมันนึ่งโอริโอ
มันแปลว่าวันนี้นะคะเขาจะมาทำต๊อกบกกีค่ะ ทีมงานหามาทุกคนถูกปะ ถูก ถูกเอง
ถามเขาดู
แต่วันนี้นะคะเราจะไม่ทำต๊อกบกกีธรรมดาค่ะ เราจะทำต๊อกบกกีจากแป้ง
โอริโอ
ญวน ทุกคนอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องมีแป้งแหนมเนืองค่ะ ตะเกียบเฮ้ยอะไรนะ ไม้เสียบลูกชิ้น ชีสที่เราชอบนะคะ จะเป็นชีสอะไรก็ได้เลยพริกญี่ปุ่นผงนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ กระเทียมโคชูจัง งาขาวค่ะพริกไทยนะคะ corn syrup กับน้ำเปล่าค่ะน้ำตาลด้วยแค่นี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำต๊อกบกกีจาก แผ่นแป้ง ญวน เวียดนามญวน ซึ่งปกตินะคะต๊อกบกกีเนี่ยมันจะทำมาจากแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน แต่ครั้งนี้มันเป็นวิธีที่ง่ายกว่าและกำลังฮอตฮิตมากๆอยู่ในเกาหลีตอนนี้นะคะ คือเขาเอาแป้งเวียดนามเนี่ยนะคะ มาทำเป็นต๊อกบกกีเขาบอกว่าหนึบแล้วก็จะกลายเป็นต๊อกบกกีใสๆด้วย
มันจะกินได้ไงแป้งเวียดนามเขากินกับแหนมเนือง
ใช่แต่เราจะทำต๊อกบกกีจากอันนี้ไง
มันกินไม่ได้
ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหม มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนรู้ป่าวว่าต๊อกบกกีน่ะมันเริ่มมาจากการที่เมื่อก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นแทโฮ
อ่ะ
ความรู้ฉันเยอะ
โอเค
เอาหล่อๆด้วยจะตัดให้กูดูหล่อด้วยต๊อกบกกีอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่จักรพรรดิที่1640ใช่ปะวะไหนวะ ยาวจริงๆเลย
1460
ซึ่งวันก่อนเนี่ยเขาทำเค้กข้าวกันเพื่อถวายสักการะบูชา
ไม่ใช่แล้วเขาเอง
เขาถวายวันพระจันทร์
ไม่ใช่ ฟังจากเขาดีกว่านะคะทุกคนเอาหล่อๆนะมาเริ่มจากปี 1460 นะคะ people เนี่ยเอ้ยมาภาษาอังกฤษเลย
นี่มึงจำมาแล้วนะ ว่ามึงจำมาแล้ว
คือในวันปีใหม่เขาจะมีเค้กข้าวมีพวกอาหารเหลือๆใช่ไหมคะคนสมัยนั้นอ่ะเขาก็เลยเอาอาหารเหลือๆนั้นอ่ะมาทำต๊อกบกกีค่ะให้ขุนนางแล้วก็จักรพรรดิในวัง
ไม่ใช่เขาฉลองปีใหม่ของเขาเป็นวันแบบว่าวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรของเขาเนี่ยแหละซึ่งสมัยก่อนเขาเอาข้าวมาทำเป็นเค้กแล้วเขาก็เอาพวกแบบเนื้อต่างๆมาผสมผสมใส่มันก็เลยกลายเป็น traditional ของการทำต๊อกบกกีขึ้นมาเพราะคนอะ enjoy ในการกินอันนี้มากเพราะครั้งนี้เป็นปีใหม่
ไม่ใช่ มันคือของเหลือที่มาจากงานปีใหม่ แล้วเขาก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกันกลายเป็นต๊อกบกกี
มึงใช้เว็บอะไรแปลกูใช้ Google Translate
เขาแปลด้วยตัวเขาเองเลย
โอเคงั้นอย่าไปเชื่อมัน ก็คือง่ายๆต๊อกบกกีเกิดตั้งแต่ยุคสมัย1460นะทุกคนคือเก่ามาก
ใช่ คือยุคนั้นนะคะซอสของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าใช้พวกซอยซอสนะคะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นที่นิยมนะคะก็เลยใส่โคชูจังค่ะ
เมื่อกี้มึงข้ามมุกมันไหมบอกมึงลำอ่ะ
ใครบอก
โอ้ย ทำนั้นทำเลยมา
นี่นะคะแล้วก็มาเริ่มกับชีสก่อนเลย หั่นกลางชีสเลยค่ะ นึบๆต่อมานะคะเราก็จะมาใช้ชีสอีกอย่างหนึ่งค่ะคือชีสแผ่นรูดน้องออกมาค่ะ ชีสเบี้ยวเลยก็จะมาม้วนชีสให้เป็นก้อนกลมๆแบบชีส stick เมื่อกี้เหมือนตอนเด็กๆที่เราชอบเล่นอาหารอ่ะ โอเคเลยอย่างเงี้ยเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าชีสนะคะกลิ่นเหมือน พิซซ่า
เฮ้ยมันเหมือนซอสนี่เนี่ยเทาสั้นสลัดอ่ะ
Thousand Year นะ
ฮะ
Thousand Year
นั่นเพลงหรือเปล่า อะไรวันนี้โอ้ทำไปแล้ว
เขาบอกว่ามันเป็นชีสเชดดาร์แบบสีเข้มนะคะมันจะเอาไว้สำหรับทำพวกพิซซ่าอะไรอย่างนี้อันนี้นะคะเป็นชีสเชดดาร์สีอ่อนรสชาติมันต่างกันนะเนี่ยทุกคนอันนี้จะอ่อนกว่านะคะซึ่งชีสสีอ่อนนะคะกลิ่นมันจะนมๆอ่ะ เนาะกลิ่นต่างกันปะ ทุกคนหลังจากที่เราได้ชีสแล้วนะคะเราก็เอาอันนี้มาวัดค่ะแล้วก็หั่นให้ขนาดเท่ากันทุกอันเลย เฮ้ยได้ ต่อมานะคะเราจะมาทำตัวต๊อกบกกีให้เป็นแป้งนะคะเอ้ย
แกทำแป้งเป็นต๊อกบกกี
ทำตัวนี้ให้เป็นต๊อกบกกีนะคะเราก็จะเอาแป้งนะคะใส่น้ำก่อนให้มันนิ่มๆต่อมานะคะเราก็ม้วนแผ่นอันนี้เลยค่ะให้เป็นโรโรเหมือนกับชีสเมื่อกี้เลย
โลโลที่เขาใช้ลูกเต๋าเล่นกันปะ
โลโลมันเป็นเพลงร็อกไม่ใช่หรอ
เพลง ทุกคนไม่เคี่ยวเลยมุกอะไรมึงเนี่ยฮะร้อยโลเหรอ ไม่ต้องเล่นมุกละกลับไปปั้นขี้มูกมึงต่อจริงๆมันคือวิธีทำเดียวกันกับไอ้นี่เว้ยก๋วยจั๊บ
ทำมาแผ่นเดียวนะคะมันค่อนข้างที่จะเล็กแต่เหมือนก๋วยจั๊บจริงเนาะ
ก็นี่แหละวิธีทำก๋วยจั๊บ
อ้าวตรงกี่ฉันทำก๋วยจั๊บแล้ว
เออ
นี่ทุกคนเราก็รูดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนึบ นึบ
มันเหมือนต๊อกบกกีเลยว่ะ
ใช่ไหม
เนื้อตอนหั่นน่ะดูดิทุกคน
ต๊อกนะคะมาจากคำว่าแป้งข้าวบกกีเนี่ยมาจากคำว่าผัดค่ะมันก็เลยออกมาเป็นคำว่าต๊อกบกกีที่แปลว่าแป้งผัดพอเราเตรียมไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาไส้เนี่ยมาห่อกับแป้งจึ๊ก
แป้ง
แล้วก็ม้วนเลยค่ะปึ๊บเหมือนเอาแป้งมาห่อชีสอะเฮ้ยทำผิดเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำแบบนี้แล้วเราหั่นใช่ปะมันจะทำให้มีรูของชีสไหลออกมาค่ะดังนั้นเราต้องผนึกมันก่อนเนี่ยทุกคนถ้าเราเปิดไว้อย่างนี้นะคะชีสอะเวลามันโดนความร้อนมันจะไหลออกมาทุกคนเขาจะลองวิธีใหม่นะคะเขาจะตัดมันก่อน
ทำไม
แล้วก็ไปแช่แล้วก็ห่อทีละอัน กึ๊บเห็นปะเนี่ยเห็นปะมันจะมีรอยข้างๆนะคะแล้วก็พับเลยเนี่ยพับเข้ามาให้มันติดด้านบนนี้นะคะแล้วที่เหลือก็พับไปเรื่อยๆเลยแค่นี้เลยค่ะชีสของเราจะไม่มีทางไหลออกมาแน่นอน นี่เห็นปะ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแป้งต๊อกเลยนะคะแต่เป็นไส้ชีสแต่จะบอกว่ามันมีอันที่พังด้วยนะคะทุกคนคืออันนี้เลยแป้งมันแบบมันซ้อนกันนูนอยู่แค่ด้านข้างเนี่ยทุกคนดูอันนี้นะคะไส้ทะลักเราก็จะเอามันมาเสียบไม้
เฮ้ยไม้แกจะเอาไม้ไปทำอะไรต่อเปล่าเดี๋ยว
ย่างเอาไปย่าง
งั้นคุณต้องเอาไม้ไปแช่น้ำก่อน
เอาเหรอ
เออไม่งั้นไหม้ดิ
ให้ทัชชี่นะคะเอาไม้ไปแช่น้ำเสร็จเราไปทำซอสกันค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเราจะมาทำตัวซอสกันค่ะจะเป็นซอสที่เคลือบต๊อกบกกีของเรานะคะหั่นกระเทียมก่อนเพราะว่าเราต้องใช้กระเทียมสับ
โคชูจัง1ช้อนโต๊ะแกสำเนียงได้ไหม เกาหลีวะ
เกาหลีเลยเราก็ตักโคชูจังนะคะ1ช้อนใส่ลงไปเลยฉันชอบใส่เยอะๆ
กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะ
ทำไมสำเนียงมันดูไม่ใช่คนแบบว่าคนเกาหลีแล้วพี่
ดูอินเดีย
มันดู โชะ
corn syrup 1ช้อนชาชาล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 า ชาลาลา อะไรต่อ
1ช้อนชาเลยค่ะ
ไม่มีใครสนมุกกูเลยไอ้พวกส้น มึงใส่มาสิดิงาข้าว1ช้อนชา
โชะ
ต่อไป ซอสมะเขือเทศ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1หยิบมือ Sugar ต้องตอบว่า yes please ดิ
โอเคเอาใหม่
Sugar
Yes please
โอเคเอาแรงเลย
ปรื๊ด
น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะ
1 2เราก็เอาไม้ที่ชุ่มน้ำไว้แล้วเนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวต๊อกบกกีของเรานะคะ แล้วก็จบด้วยแป้งต๊อกอันสุดท้ายค่ะ ว้าวเนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ โคตรน่ากินดูหนึบมากๆเลยอ่ะแค่นี้เลยแล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปย่างนะคะ เนิบเนิบ มาลง ทุกคนตอนนี้เสียงกำลังแบบโป๊ะแปะเลยอะโอ้ยน่ากินอะก็จะพลิกด้านมานะคะทุกคน ว้ายข้างล่างมันเดือดมันตีดอะ
เอ้ย แกะให้แล้วเนี่ยเอา
โอเค มาปึ๊บ ได้ฉีกค่ะพี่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  ปัญหาคือตัวแป้งมันหนึบทำให้มันไปติดกับกระทะค่ะแต่จริงๆอะในแบบเขาจะเป็นเหมือนแบบเกรียมๆไม่ไหม้
ย่างไฟอะดิ
เอาเหรอ
ย่างเตา มันแกใช้กระทะไง
ทุกคนตอนนี้นะคะคือแป้งแบบกำลังบวมๆผุดๆเลยอะ
เห็นปะ
ไป ปิ้ว อุ้ย
เฮ้ยมือไหม้
ทุกคนอันนี้ที่แตกปะ
มือไหม้ แตกแตกแตก แตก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 
พอเราย่างแล้วนะคะมันหอมมากๆเลยอะ
กินเป็นพิซซ่า
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราก็จะมาราดซอสเมื่อกี้ที่เราได้ทำการปรุงไว้ค่ะ ว้า
อ๋อ
ว
ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกีมากอ่ะ ทีดี
ฮะ คืออะไรมันต๊อกบกกีมันเดอะไรล่ะมันคือต๊อกบกกี
โอเค อุ้ยน้ำลายของ
เฮ้ย มันกินแล้ว
วันดูดิมันฉ่ำมาก อร่อยมาก หนึบมากค่ะมันหนึบแล้วก็ซอสอะแซ่บกลมกล่อมมากเลยถ้าไม่บอกว่าทำมาจากแป้งญวนเขารู้สึกว่ามันคือต๊อกบกกีเลยแป้งที่เราม้วนอะดูดิมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยเว้ยมันถ้าไม่มีความเป็นชั้นๆเลยนะคะ ทุกคนดูตรงชีสดิเยิ้มมาก
ทุกคนโอเคเลยอ่ะจริงๆ
ให้กี่คะแนน
เอาไปเลย10
จริงเหรอ
เฮ้ยทำขายได้เลยนะเนี่ย
หนึบมากดูเสียง ถ้าเราไปประยุกต์นะคะเป็นแบบว่าใส่กุ้งไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันต้องแบบโคตรฟินอะแค่ชีสกับแป้งเปล่ายังอร่อยขนาดนี้เลยอะ
ไปอ่ะ เข้า บางคนแบบไม่อยากกินแป้งเยอะๆใช่ไหมก็ไม่ต้องม้วนเยอะ เอาเนื้อมาใส่แล้วแบบพันหน่อยๆก็พอมันมีความหนึบอยู่แล้วทุกคนใช้ได้
เป็นเกาหลีผสมเวียดนามที่เลิศมากๆก็เป็นยังไงบ้างคะกับการทำต๊อกบกกีจากแป้งญวนนะคะบอกเลยว่าเลิศก็ไปทำกันได้นะคะทำง่ายด้วยค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยมากทุกคนจะบอกว่าเมนูนี้นะคะราคาไม่แพงด้วยแป้งญวนที่เขาซื้อมาราคา128 บาทเองแล้วก็ทำได้เยอะมากอ่ะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ทำสำเร็จ